สวัสดีครับ เริ่มต้นจากที่ตอนเด็กๆนะคะมาค่ะก็จะมีปัญหาคุยกับชาวบ้านไม่รู้เรื่อง หลายคนก็จะบอกว่ารีบสอนหลายภาษาเกินไป นี่ไงครับพอสอนสองภาษาเกิดปัญหากับชาวบ้านใกล้เคียงแต่ไม่เกิดปัญหากับมาฆะนะคะ เมื่อเจอเพื่อนชาวต่างชาติก็ ไม่ว่าจะเป็น ชาติไหนอายุเท่าไหร่นะคะ มาฆะไม่เคยรู้สึกกลัวที่จะคุยที่จะสนทนาหรือร่วมกิจกรรมกับชาวต่างชาตินะคะ ก็แม้ว่า เขาจะตัวโตกว่าแต่แบบความรู้สึกของเขาคือเหมือนเป็นเพื่อนเหมือนเป็นคนรู้จักมาตั้งแต่ไหนแต่ไรคือสนิทได้ง่ายมากกับชาวต่างชาติ แล้วก็ยิ่งถ้าเคยเจอกันแล้วนี่ผวาโผกอดเข้าหากันเลยนะคะ ก็เป็นผลจากการที่คุณแม่ช่วยส่งเสริมในเรื่องนี้นะคะ เห็นไหมคะกิจกรรมอะไรต่างๆที่อยู่ในฟาร์มของเราเนี่ยมาฆะก็ได้พาแขกทำกิจกรรมได้ทุกอันเลยนะคะ อะฮะ
Good.